ำไม่ต้องเออ อย่าพร้อมกันเลยไม่ก้าวขา ปนี้ว่าคุณนมแต่มันปล่อยให้เขียนอยู่ปนี้เลยกว่าป้าไทย ปล่อยแกมา
เด็ก ดิก ตกใจมัดกู แบบนี้แบบเด็กปีนี้ไปตรงกลางว่าอาจารย์มันนะ ลงเรือน้อยลอยวน ในใจจนหวยรังาน มีตั้งบทตุ่มบัวบานดอกไว้ไว้กาน้ำตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ ต้องพาเด็กน้อยไปลอยคลอง ให้มันลอยคลองในจองน้ำไหล เต็งกับเด็ก พวกมึงหลับไปบายใจกูพาเด็กคนนี้ไปพามันไปลอยคลอง หันไปเลยว้ายไม่ไปแล้ว ไก่โชตาเวลมันมายืนจอง มายืนกวางตังที่ไปคลองมันมายืนจองแดดจะโดไอ้ยังอาโตจำมาจำพุทธตัดตะ คนก็อยู่จนคน พี่ก็อยู่จนพี่โตมาใจที่นี่โอ้เย่ เต็งดิกโดปีมาโด อ้อ ลับจริงเดียว เหลือติ้นแหละปิ้นได้ไงปรีดนี่รองจนกี้จุก กูกว้างอายุรันควันกว้างนู้นเอาเออ ยกขึ้นไม่ต้องตำรับและปอติ เจออะไรอะมึงเจอนู่นนุย เจอนู่นนุยครับ ไอ้นู่นนุยเนี่ยกูนึกได้เลยไอ้เกลือโลกกู คนในโลกพี่ไอ้เกลือ มันบนในตกเบอร์ มันว่าถ้าตกเบอร์อ่า ตกรอยอันนี้มันนี่ ว่าตับให้กูกิน อันนี้กูช่วยมันตกเบอร์ตกลงไม่ใจมันให้กิน ผมบนว่าตกตกรอย ผมตกเจ็ดบาทนี่ ตกเต่าได้ก็เจ็ดบาท อันนี้เห็นมึงว่าว่าตับให้กูกินแล้วผมป้าไปตั้งให้กินแล้วบุตรไม่กินเองเว้ย ตับจากเด็กได้เหรอ ตกเจ็ดบาทกินได้ตับหมูกินตับจากเลย ชิง นุกไก่นอนอยู่ฮะไก่นอน ไอ้ ไอ้ติ๊กกับไอ้เด้ง ไก่ก็เออไอ้เต็งกับไอ้ดิก แม่กูก็มัวแล้ว ปลุกมันขึ้นมาครับเก่ง เตียงยกขึ้นนะเตียงนูโปมึงมาดู ไอ้เตียงโปมายกขึ้น รอยยกขึ้นเดี๋ยวนี้ เฮ้อ เฮ้อ ไม่ต้องตกใจโลกไอ้เจง นี่ไม่ใช่ลูกไอ้เจงไอ้เจงมาเองเด้ รอยหลอกลบหลอกลบ มันหลอกเราอะ เจอเตียงกับ นุกใกล้เตนอนอยู่อดิกกับ เจอดิกกับ ปลุกขึ้นมาปลาปลุกมันปลำปลำปลับปลุกอ๋อ หาเตียงยกขึ้นดิ ปลายปลา ปลึกปลาปลาย ก็ดิกปลีลี เพลงรอยอันปลีปลิงว่าปลีแปลกแปลนอ๋อ ยังก็เนื้อปีเด็กเล่น เจอไรก็นั้นเจอดิกกับเจอดิกกับตุ้ม โอ้ เจอดิกนะ ใช้ปากมึงยาวกว่านั้นนะปลากปลาไม่ใช่ปลีดปลีแปลปลายอ๋อ ร้อยไอ้ดิกมาปลาผู้ปลอนปลอยอ่ะ ปลาปลื้นปลายปลายไม่ใช่ปลาปลายมันปลีปลายปลายปลูปลุยปลายเปลวอ๋ออย่ามัวจะติดกวน โตไปไหนกันนะลูก คือเด็กกับผมมีเหล่าแรกฟังจากกิจ เนี่ยกับคือปัญหากับ เราเป็นคนจนกับตอนได้ห้าปลาคืออาชีพ วันหนึ่งในขณะที่ตอนได้ห้าปลากับปบเด็กนี้ลอยมากับเป้กับ กับป้าเด็กนี้มาเลี้ยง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 ไม่รอด ก็จะป้าเลี้ยงก็เอาตำลูกมั้งเลยก็ไม่ก็เอาเลยก็ป้าลบบ้านมาปบตึนอ๋อ มึงอยากรู้ไหมเด็กนี้เป็นใครมาแต่ไหนตนรู้ไหมไม่รู้ปลื้อกูจักจิต ตนนี้เออ จักจิตกันจักจิตกันว่ามูกินเจ็ดจึกมึงวะ จริงโบออกลี่จับปลาไม่ได้ก็บนกูโบพัวได้เมียน้อยก็บนกู โบลงทอดต่อกับบนกูตึงทอดต่อลงตีงจ้องตีมลำที่พลัดเปลดได้ตั้งจ้องตีมละ อันบางทีจ้ามตีมนู่นบ้านโบพลัดกูอย่าไปบ้านโบจอบตกกูอย่าไปมันเลยไปบ้านโบหนากำดันจันว่ามูโอ้ จริงตันตันไล่รู้แรงกันบนนตบจนตกดูดปวดไร นั่นรอรอรอตันจักจิตกันนะจักจิตกันเลย กวนกูบอกมึงรู้นะการตัวกูเป่งว่าเจ๊กลูสู้แล้วฮัน ว่างี้ปรากฏตัวขึ้นได้แต่ละที่ต้องทำกับบริษัทนู้ทำสัญญานู้อยู่บริษัทน้อยตนนะแกรมปี้โอ้แกรมปี้ อัน เจ๊กก็อยู่แกรมมี่เราอยู่แกรมปี้คือมัน วันนี้เรามาพบจักจิตแล้วนี่ไม่นึกอีกก็ได้มั้งเออเต็ง ฮะพบจักจิตแล้วไม่นึกอีกก็ได้มั้งเออ ก็ก็ร้อยทำใจมึงก็ร้อยได้เป็นนะ นี่เอออมช่วยแล้วถ้าแบบนั้น อันกันต้นหวาแบบนั้นช่วย อัน เด็กนี่ต้นว่ามาแต่น้อยก็มาแต่บนวันดู นี่เออ มาแต่น้อยก็จริงเด็กนี่ มาแต่บนวันจังวะนี่ มาแต่บนวันอยู่แบบนี้ กูแต่ว่ามาแต่บนวันอยู่แบบนี้นับตั้งแต่ต่อจ้าบุญบาทนึงอะทำมาเนี่ย เพื่อก็ว่าทำบุญเลยได้ขึ้นวันนะ กันขึ้นวันลงเปรตมาพอนี้ไม่ได้ขึ้นไปใช้เหยียดเมียปวนลงนรกว่าอ๋อ มาแต่บนวันอยู่คุดปอบอยู่ ปันนี้ที่ ถ้าท่านอีช่วยผมแต่ไม่ต้องช่วยผม ใช่ช่วยเด็กนี่ ผมแค่แล้วช่วยได้ผมแล้ว มีรถกันทำเปรตอะไรแล้ว เอาตังเอาโรมาทำเปี้ยได้กันก้อยไม่ขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเยาวชนกับเยาวชนผู้นี้ยังมีอนาคตต่อประเทศชาติและประชาชน ก็ว่าที่โตขึ้นเป็นผู้รักผู้